คุณเคยรู้สึกไหม เวลามองคนที่คุณชื่นชม แล้วสงสัยว่าทำไมเขาทำได้ง่ายจัง ทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิม ทั้งที่เราก็พยายามเหมือนกัน คุณเห็นเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เหมือนชีวิตของเขาไม่มีอุปสรรค เหมือนทุกสิ่งที่เขาทำมันไหลลื่น ราบรื่น เหมือนถูกสร้างมาเพื่อความสำเร็จโดยเฉพาะ แต่ความจริงคือ สิ่งที่คุณเห็น มันไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวนั้นเลย คนที่คุณชื่นชมในวันนี้ เขาเคยอยู่ในจุดเดียวกับคุณมาก่อน จุดที่สงสัยในตัวเอง จุดที่เหนื่อยจนไม่รู้จะเดินต่อยังไง จุดที่มองกระจกแล้วไม่แน่ใจว่าคนตรงหน้านั้นมีค่าพอไหม แต่สิ่งที่ทำให้เขาดูทำได้ง่าย ไม่ใช่เพราะชีวิตเขาง่ายกว่า มันเป็นเพราะเขายอมรับความยากนั้นได้เร็วกว่า เขาไม่เสียเวลาไปกับการถามว่าทำไมมันยากจัง แต่เขาใช้เวลาทั้งหมดในการหาคำตอบว่าจะทำยังไงให้ผ่านมันไปได้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ใช้ชีวิตโดยไม่มีความกลัว พวกเขาแค่ฝึกอยู่กับความกลัวได้ดีกว่าเรา พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณในทุกด้าน แต่พวกเขาฝึกมากกว่าคุณในทุกวันที่คุณลังเล ทุกครั้งที่คุณหยุดเพราะความไม่มั่นใจ คือช่วงเวลาที่พวกเขาเลือกจะเดินต่อทั้งที่กลัวเหมือนกัน ทุกครั้งที่คุณรอแรงบันดาลใจ พวกเขาเลือกจะลงมือทำโดยไม่ต้องมีแรงบันดาลใจอะไรเลย คนที่ดูเหมือนทำได้ง่าย คือคนที่ผ่านจุดที่ยากกว่าคุณมามาก จนเขาชินกับมัน เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่เขาเดินทะลุผ่านมันมาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จำไว้นะ ความยากในชีวิตไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อทดสอบว่า คุณกล้าพอที่จะเติบโตหรือยัง เวลาคุณเห็นใครบางคนที่เก่ง อย่ามองแค่ตอนเขาประสบความสำเร็จ จงมองให้ลึกลงไป ในช่วงเวลาที่เขายังไม่มีใครรู้จัก ช่วงเวลาที่เขาต้องนั่งเงียบๆ ต่อสู้กับความสงสัยในใจ ช่วงเวลาที่เขาทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยไม่มีใครเห็นค่า เพราะตรงนั้นแหละ คือเหตุผลที่วันนี้เขาทำได้ง่าย เขาไม่เก่งกว่าใครตั้งแต่เกิด เขาแค่ซื่อสัตย์กับความพยายามของตัวเองมากพอ เขาไม่ต้องการให้ใครมาเข้าใจ เขาแค่ต้องการเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน อย่าคิดว่าคุณด้อยกว่าใคร คุณแค่ยังไม่ถึงจุดที่คุณพร้อมจะอดทนเท่าพวกเขา เท่านั้นเอง ไม่มีใครเริ่มต้นแล้วสำเร็จทันที ทุกคนต้องผ่านช่วงที่เหนื่อยจนอยากเลิก แต่ต่างกันตรงที่ บางคนเลิกจริงๆ ในขณะที่อีกคนเลิกคิดจะเลิก นั่นแหละ คือเส้นแบ่งระหว่างคนธรรมดา กับคนที่คุณชื่นชม อย่าลืม ทุกคนเริ่มต้นด้วยความไม่มั่นใจทั้งนั้น แต่คนที่ไปถึงเส้นชัย คือคนที่ไม่ยอมให้ความไม่มั่นใจมาควบคุมชีวิตเขา เขาอาจจะกลัวเหมือนคุณ แต่เขาเลือกจะเดินทั้งที่กลัว เพราะเขารู้ว่า ความกลัวจะค่อยๆหายไป แต่ความเสียใจจากการไม่ลอง มันจะอยู่กับคุณตลอดไป ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้วันหนึ่ง คนอื่นมองคุณแล้วพูดว่า เขาทำได้ง่ายจัง คุณต้องยอมผ่านวันที่มันยากที่สุดให้ได้ก่อน จงใช้ความเหนื่อยในวันนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณไม่ได้แค่ชื่นชมคนเก่ง แต่คุณกำลังกลายเป็นคนคนนั้นด้วยตัวเอง
เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำได้เร็วแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณยอมอยู่กับความยากได้นานแค่ไหน คนที่ดูเหมือนทำได้ง่าย เขาไม่ได้มองความยากเป็นศัตรู แต่เขามองว่าความยากคือเพื่อนที่คอยฝึกให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่ล้ม เขาไม่ได้ถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน แต่เขาถามว่า สิ่งนี้กำลังจะสอนอะไรฉัน เพราะทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในชุดของความเจ็บปวด และคนที่เข้าใจสิ่งนี้ เขาจะไม่หนี เขาจะนิ่ง เขาจะรับ เขาจะผ่าน จนวันหนึ่งเขาเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่คนอื่นเรียกว่าอุปสรรค มันคือบทฝึกของจิตใจ คุณอาจไม่รู้ว่าในแต่ละคืนที่เขาดูเหมือนมั่นใจ เขาเคยร้องไห้กับความเหนื่อยของตัวเองกี่ครั้ง แต่เขาไม่ยอมแพ้ เพราะเขารู้ว่าการร้องไห้มันไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ มันทำให้เขายังเป็นมนุษย์อยู่ และมนุษย์ที่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเองได้ คือมนุษย์ที่เข้มแข็งที่สุด อย่าเปรียบเทียบเส้นทางของคุณกับใคร เพราะทุกคนมีเส้นทางที่ถูกออกแบบมา เพื่อสอนบางอย่างที่ต่างกัน เขาอาจผ่านบทเรียนของความกลัวมาแล้ว แต่คุณกำลังเรียนบทเรียนของความเชื่อในตัวเอง อย่ารีบ อย่าท้อ เพราะทุกก้าวที่คุณเดิน มันกำลังสร้างตัวคุณในแบบที่โลกต้องการให้คุณเป็น
วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วเข้าใจว่า ที่มันยากในวันนั้น มันไม่ใช่เพราะคุณด้อยกว่าใคร แต่มันเป็นเพราะชีวิตกำลังสอนให้คุณเก่งพอ ที่จะรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คนที่คุณชื่นชมในวันนี้ เขาก็เคยมีวันที่ไม่มั่นใจเหมือนคุณ เขาก็เคยมีวันที่อยากหนีเหมือนคุณ แต่เขาเลือกอยู่ต่อ อยู่ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ อยู่ในวันที่ไม่มีคำชม อยู่ในวันที่ทำดีที่สุด แต่ก็ยังไม่พอ และสิ่งนั้นแหละ คือสิ่งที่เปลี่ยนเขาจากคนธรรมดา เป็นคนพิเศษ เพราะสุดท้าย คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีเหตุผลจะเดินต่อ คุณไม่ต้องรีบไปถึงจุดเดียวกับใคร แต่คุณต้องกล้าเดินในเส้นทางของตัวเอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า ทุกความล้มเหลว ทุกการพยายาม มันไม่สูญเปล่า วันหนึ่ง ความเข้าใจจะมาแทนความสงสัย ความมั่นใจจะมาแทนความกลัว และคุณจะรู้ว่า สิ่งที่คุณชื่นชมในคนอื่น มันมีอยู่ในตัวคุณมาตลอด เพียงแต่คุณยังไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะความพร้อมไม่มีวันมาหาคนที่รอ แต่จะมาหาคนที่กล้าเริ่ม แม้จะยังไม่พร้อมก็ตาม และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะเข้าใจว่า สิ่งที่เคยดูยาก มันไม่เคยยากเกินกว่าคนที่ไม่ยอมแพ้เลยสักคนเดียว และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเอง คุณจะเริ่มเลิกเปรียบเทียบ และเริ่มให้คุณค่ากับการเดินของตัวเอง เพราะความสำเร็จไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่มันคือการชนะตัวเองในเมื่อวาน วันนี้คุณอาจจะยังไม่เร็วเท่าคนอื่น แต่ถ้าวันนี้คุณกล้าที่จะก้าวต่อ แม้แค่ก้าวเดียว คุณก็ชนะคนที่ไม่กล้าขยับแล้ว จงเข้าใจให้ชัดว่าไม่มีใครที่ทำได้ง่ายจริง ๆ เขาแค่ไม่พูดถึงความยากของเขาเท่านั้น เขาเลือกจะเงียบแล้วเดิน เขาเลือกจะรับแล้วเติบโต ทุกความเจ็บ ทุกบาดแผล ทุกความล้มเหลวที่คุณผ่านมา มันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อสร้างเกราะในใจให้คุณเข้มแข็งขึ้น ให้คุณเข้าใจความหมายของคำว่าอดทนมากกว่าคนที่ไม่เคยผ่านอะไรเลย ลองคิดดูสิ ถ้าทุกอย่างง่าย คุณคงไม่มีทางภูมิใจในสิ่งที่คุณได้มาเลย แต่เพราะมันยาก เพราะมันทำให้คุณต้องพยายาม ต้องอดทน ต้องกัดฟันสู้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คุณมีคุณค่ามากกว่าคนที่แค่โชคดี ไม่มีทางลัดในเส้นทางของคนที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีสูตรสำเร็จที่ใครจะให้คุณได้ มีเพียงการฝึกตัวเองทุกวัน ฝึกไม่ยอมแพ้ ฝึกเชื่อในตัวเอง ฝึกเดิน
เพราะคนที่ดูเหมือนทำได้ง่าย เขาไม่ได้ง่ายเลย เขาแค่ชินกับความยาก เขาผ่านมันมามากจนรู้ว่าความยากไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะโต เมื่อคุณเริ่มเข้าใจความหมายของความพยายาม คุณจะเลิกโทษโชคชะตา คุณจะเลิกถามว่าทำไมเขามีมากกว่า แต่จะเริ่มถามว่า ฉันต้องเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้
และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้คุณได้ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน ทุกครั้งที่คุณทำในสิ่งที่คุณกลัว แล้วไม่หนี คุณกำลังปั้นความมั่นใจขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ความมั่นใจไม่ใช่การพูดว่าฉันเก่ง แต่มันคือการพูดว่าฉันพร้อมจะพัฒนา แม้จะยังไม่เก่ง ความกล้าไม่ได้หมายถึงไม่มีความกลัว แต่คือการทำในสิ่งที่กลัว โดยไม่ปล่อยให้มันหยุดคุณ คนที่คุณชื่นชม เขาไม่ได้มั่นใจ เพราะเขาไม่เคยล้ม เขามั่นใจเพราะเขาล้มมาเยอะ แล้วเขายังกล้าลุกขึ้นทุกครั้ง และคุณก็ทำได้เหมือนกัน แค่คุณต้องยอมรับก่อนว่า ไม่มีใครมาช่วยให้คุณสำเร็จได้ นอกจากตัวคุณเอง อย่ารอใครมาเข้าใจ อย่ารอใครมาให้กำลังใจ เพราะวันหนึ่ง จะมีวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างคุณเลย และนั่นคือวันที่โลกกำลังถามว่า คุณยังกล้า
ถ้าวันนั้นมาถึง จงยืนให้ได้ แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ แม้จะไม่มีใครเห็น เพราะทุกก้าวที่คุณเดินอยู่ในความเงียบนั้น มันกำลังสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของคุณที่เข้มแข็งกว่าเดิม วันหนึ่ง คนจะมองคุณแล้วพูดว่า เขาโชคดีจัง ทำไมดูเหมือนชีวิตเขาง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่า กว่าคุณจะมายืนตรงนี้ได้ คุณผ่านคืนที่ร้องไห้คนเดียวมากี่ครั้ง ผ่านวันที่ไม่มีแรงแต่ยังฝืนยิ้มมากี่ร้อยวัน ผ่านความรู้สึกว่า ตัวเองไร้ค่า แล้วกลับมาลุกใหม่กี่รอบ นั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณมีพลัง ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยล้ม แต่เพราะคุณไม่ยอมให้การล้มทำลายความเชื่อของคุณ อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวที่จะกลับไปนับหนึ่ง เพราะทุกครั้งที่คุณเริ่มใหม่ คุณไม่ได้กลับไปที่เดิม คุณกลับไปพร้อมประสบการณ์ ทุกการล้ม มันไม่ได้รีเซ็ตคุณกลับศูนย์ แต่มันบวกให้คุณเพิ่มหนึ่งเสมอ เพิ่มความเข้าใจ เพิ่มความอดทน เพิ่มความนิ่ง และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คนที่เคยดูเหมือนเก่งกว่า สุดท้ายกลายเป็นคนเท่ากับคุณ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ อย่าลืม สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่ง เปลี่ยนจากธรรมดา เป็นคนที่โลกจำได้ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความพยายามที่ไม่เคยหายไป แม้ในวันที่ไม่มีความหวัง คุณมีพลังแบบนั้นอยู่ในตัว มันอาจยังหลับอยู่ เพราะคุณยังไม่เรียกมันออกมา แต่เมื่อคุณเริ่มเชื่อในตัวเอง เริ่มลุกขึ้นแม้ไม่มีใครเข้าใจ เริ่มเดินแม้ไม่มีทางแน่นอน พลังนั้นจะค่อยๆตื่นขึ้น และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่ต้องชื่นชมใครอีกต่อไป เพราะคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจของคนอื่นเอง